สวัสดีครับ พบกันเลยนะครับกับ Mister Jodoi Channel นะครับ ผมอาจารย์ดอยเช่นเคยนะครับอ่าแล้ววันนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงเรื่องของ VRF นะครับ VRF หรือ Virtual Routing and Forwarding นะครับนะครับสำหรับคนที่ทำงานสาย ไอ ที นะครับ ใช้ Cisco อยู่เนี่ยจะเริ่มคุ้นเคยคำว่า VRF มากขึ้นอ่าอธิบายแบบง่ายๆนะครับ ถ้าทุกคนเข้าใจเรื่องของ VLAN นะครับจำได้ไหมครับ VLAN ก็คือ Virtual LAN นั่นเองนะครับ ถ้าเข้าใจคอนเซ็ปต์ของ VLAN หรือว่า Virtual LAN นะครับนะครับ ตัว VRF ก็คล้ายๆกัน ก็คือถ้ามองง่ายๆคือเป็น Virtual Router นั่นเองนะครับ Virtual Routing and Forwarding ซึ่งพอเป็น VRF เนี่ย Router ที่เราสมมุติขึ้นมานะครับ จะมี interface แล้วก็ Subnet เนี่ยแยกกันนะนะครับ Routing Protocol ก็แยกกันชัดเจนนะครับ รวมถึง Routing Table ด้วยนะครับ Routing and Forwarding Table ก็แยกกันชัดเจนนะครับอ่าผมอธิบายให้ทุกคนเข้าใจเห็นภาพนิดนึงนะครับอ่าถ้าเป็น VLAN นะครับ ทบทวนนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นในหัวข้อ VLAN นะครับ ถ้าเป็น VLAN นะครับ ถ้าเป็น VLAN นะครับ มันมีสวิตช์ตัวหนึ่งนะครับ จะเป็นสวิตช์กี่พอร์ตแล้วแต่นะครับ ถ้าเราทำ VLAN ลงไปนะครับ สมมติทั้งสอง VLAN แยกชัดเจนเลยนะครับ อันนี้ VLAN ยี่สิบ อันนี้ VLAN สามสิบ นะครับ ก็หมายความว่าสวิตช์ตัวนี้แยกกันชัดเจนกลายเป็นสวิตช์สองตัวนะครับ เป็นสวิตช์สองตัวนะครับ นะครับ อันนี้คือ VLAN ยี่สิบ อันนี้ VLAN สามสิบ อันนี้คือหัวข้อ VLAN ถูกไหมครับ ใน VLAN ก็จะต้องมีการเซตระบุว่าเป็น trunk port access port access VLAN เท่าไหร่ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็น VRF นะครับ VRF นะครับ Virtual Routing and Forwarding นะครับ มันมีเราเตอร์อยู่ตัวหนึ่งนะครับ ถ้าผมแบ่ง VRF มาสักสอง VRF ตัวนี้ก็เหมือนกัน ก็กลายเป็นเราเตอร์สองตัวนะครับ แต่ผมทำแบบผมตั้งชื่อว่า สมมติอันนี้เป็น อาร์ หนึ่ง นะครับ ที่ผมจะทำนะ เราเตอร์ อาร์ หนึ่ง ผมจะมีเราเตอร์ อาร์ หนึ่ง อยู่ตัวหนึ่งนะครับ ผมจะเซต VRF ไป โดย VRF จะชื่อ jodoi หนึ่ง กับ jodoi สอง เป็นชื่อเราเตอร์ หรือว่าเป็นเป็น VRF ชื่อ jodoi หนึ่ง กับ VRF ชื่อ jodoi สอง ก็หมายความว่าเราเตอร์สองตัวนี้แยกกันชัดเจนเลยนะครับ ไม่ได้มีพอร์ตอะไรต่อกัน ก็เหมือนกันถ้าเป็นเรื่องของ VLAN เนี่ย ต้องการให้ VLAN สอง VLAN ติดต่อกันได้ก็ต้องมีเราเตอร์หรือว่า layer สามตัวหนึ่งมาเป็นตัวเชื่อม โอเคไหมครับ เหมือนกันครับเราเตอร์ตัวนี้แยกข่ายกันชัดเจน ถ้าอยากติดต่อกันก็ต้องมีเราเตอร์ตัวหนึ่งหรือสวิตช์ก็ได้เป็นตัวเชื่อมเหมือนกัน เห็นไหมครับ นี่คือคอนเซ็ปต์ของ VRF นะครับ เอาแค่ basic นะ อ่ะผมมีตัวอย่าง config ไว้นะครับ ให้ทุกคนเข้าใจแบบง่ายๆนะครับ ผมมีการวาดเป็น จี เอ็น เอส สามมาแล้ว นะครับ E S สาม อ่าตาคล้ายๆแบบนี้นะครับ ผมจะทำอย่างนี้นะครับ อาร์ หนึ่ง เนี่ย ผมจะแยกจากภาพนี้นะครับ อ่า ผมวาดนิดนึงนะครับ จากภาพนี้มีเราเตอร์สองตัว อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง ใช่ไหมครับ อ่า ผมให้ดูอีกภาพนึงนะ นะครับ จะมีเราเตอร์ อาร์ หนึ่ง ตัวหนึ่งกับเราเตอร์ อาร์ สอง โอเคไหมครับ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง นะครับ ตอนนี้ต่อกันด้วยแบบนี้นะครับ อันนี้เป็น fast นะครับ เป็น fast fast ศูนย์ทับศูนย์ fast ศูนย์ทับศูนย์ fast ศูนย์ทับหนึ่ง fast ศูนย์ทับหนึ่ง ผมจะแยกนี้นะครับ กลายเป็นเราเตอร์สองตัวนะครับ อันนี้ อาร์ สอง นะครับ อันนี้เป็น F ศูนย์ทับศูนย์ อันนี้เป็น F ศูนย์ทับหนึ่ง นะครับ คือแยกมาอย่างนี้นะนะครับ อันนี้ก็ศูนย์ทับศูนย์เหมือนเดิม อันนี้ศูนย์ทับหนึ่งเหมือนเดิม แยกกันอย่างนี้ อันนี้ผมสร้าง loopback ขึ้นมา loopback นะครับ back ศูนย์นะครับ loopback หนึ่ง ซึ่งร้อยศูนย์หนึ่งเนี่ยเป็นของตัวนี้นะ ผมแยกแยกมาอย่างนี้นะครับนี่ loopback แล้วก็ผมจะใช้เป็น routing ประเภท E I G R P เอ เอส หนึ่งร้อย นะครับ ให้ อาร์ หนึ่ง เนี่ย พอแยกกันแล้วเนี่ย ตัว อาร์ หนึ่ง เดิมเนี่ย กลายเป็นเราเตอร์ชื่อ jodoi หนึ่ง นะครับ อันนี้เป็น jodoi สอง กับ VRF ชื่อ jodoi หนึ่ง กับ VRF ชื่อ jodoi สอง นั่นเองนะครับ อ่ะมาดูนะครับ ว่าผมทำยังไงนะครับ เดี๋ยวคงไม่ได้ config ให้ดูนะครับ เอาแค่เป็นไอเดียนะครับ อาร์ หนึ่ง ตัวนี้นะครับ ผมจะเข้าไปที่เราเตอร์ อาร์ หนึ่ง ให้ดูนะ ไป show running ให้ดูนะครับ นะครับ อ่ะจุดที่ผมใช้ดูนะครับ show running นะครับ ที่ interface fast ศูนย์ทับศูนย์เนี่ย กับตัว loopback ศูนย์นะครับ ให้ดูนะครับ ตอนนี้ step คือผมสร้างนี้ขึ้นมาก่อน เข้าโหมด config นะ สร้าง VRF สองชื่อนะครับ อ่า นี่ผมทำนะ นะครับ ก็เข้าโหมด config พิมพ์ ไอ พี VRF ชื่อว่า jodoi หนึ่ง แล้วก็ ไอ พี VRF ชื่อว่า jodoi สอง นี่ที่ผมสร้างขึ้นมา ก็เหมือนว่ากำหนดเราเตอร์ขึ้นมาชื่อตัวหนึ่งชื่อเราเตอร์ jodoi หนึ่ง เราเตอร์ชื่อ jodoi สอง นั่นเองนะครับ ขั้นตอนต่อไปผมก็นะครับ ไปกำหนดว่าหนึ่งให้ดูนะครับ เอาแค่ไอเดียไปนะครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวใครจะ config ตามหรือไม่ก็ได้นะครับ ผมก็ไปกำหนด interface นะครับ โดยผมสร้าง loopback ศูนย์ loopback หนึ่งขึ้นมานะครับ แล้วก็ fast ศูนย์ทับศูนย์อ่านี้ให้ทุกอย่างเห็น config นะครับ นะครับ step ต่อไปนะครับอย่างนี้นะครับกำหนดว่า interface loopback ศูนย์เนี่ย ให้ไปอยู่ในของเราเตอร์ VRF ที่ชื่อ jodoi หนึ่งนะครับ แล้วผมก็ใส่ ไอ พี ลงไปตัวนี้ ส่วนตัว loopback หนึ่งให้อยู่ jodoi สองโอเคไหมครับ แล้วก็ fast ศูนย์ทับศูนย์เนี่ยอ่ะผมเอาคู่ๆกันไว้กันนะนะครับ อันนี้คู่กัน อันนี้คือ VRF ที่ชื่อว่า jodoi หนึ่งเห็นไหมครับคือต้องมีบรรทัดนี้เข้าไป อยากให้ interface ไหนอยู่อ่า VRF ตัวไหนก็เอาชื่อ VRF ไปใส่แล้วตั้ง ไอ พี เข้าไปนะครับ แยกกันชัดเจนนะ ตอนนี้เป็น loopback หนึ่งอยู่ jodoi สองเพราะนั้นไอตัว interface interface หนึ่งนะครับเดี๋ยวโชว์กันให้ดูนะครับ จะได้เข้าใจ concept นะครับ อันนี้เป็น fast ศูนย์ทับหนึ่งนะครับ ก็อยู่ใน jodoi สอง VRF jodoi สองนะครับเอาเป็นคู่ๆนะแยกนะครับเห็นไหมครับ เอาง่ายๆ ตอนนี้เหมือนเป็นเราเตอร์สองตัวแล้ว ผมเซตเสร็จสรรพนะครับ ส่วนตรงนี้ อาร์ สอง ผมก็เซตปกติ F ศูนย์ทับศูนย์ F ศูนย์ หนึ่ง เซต ไอ พี เรียบร้อยนะครับ ส่วนเรื่อง routing นะครับ โชว์เรื่อง routing นิดนึง เรื่อง routing นะครับ โชว์ running นิดนึงครับ routing เซตยังไงนะครับ routing เนี่ย การเซต routing ของตัว VRF เนี่ย จะคล้ายๆกับในของเราเตอร์จริงเหมือนกัน แต่ว่าต้องมีต้องมีไปสร้างข้างใน อย่างตัว จี เอ พี ก็จะเป็นแบบ config ของตัวเองนะครับ ผมให้ดูเป็นแค่แนวทางนะครับ โอ เอส พี เอฟ ก็ config แบบหนึ่ง static ก็อีกแบบหนึ่งนะครับ อ่า config เป็นแบบนี้ ผมเซตเราเตอร์ อี จี พี หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็ address นะครับ family ก็ใส่ไป พี วี โฟร์ VRF jodoi สองนะครับ ก็ใส่ network อันนี้หมายถึงว่าประกาศทุก interface ไปเลยนะ นะครับ เอาเป็นว่าตัวนี้เป็นประกาศ routing ของเราเตอร์ jodoi สอง ตัวนั้นเป็นประกาศ routing ของ jodoi หนึ่งนะครับ นะครับ เอาผมก๊อปให้นะครับ เดี๋ยวเผื่อใครไปทำตามดูได้นะครับแค่เป็นไอเดียนะครับ เพราะว่าผมลองแล้วใช้ได้ผลนะครับ อันนี้ อันนี้เป็นการประกาศว่า address family ของ ไอ พี วี โฟร์ นะครับ ของ VRF jodoi สองนะครับ ก็ประกาศ network ทั้งหมด concept นี้เหมือนทั่วๆไปนะ แต่นี้ต้องระบุด้วยว่า เอ เอส เป็นหนึ่งร้อยนะครับระบุไปด้วยนิดนึงนะครับ พอทำถูกต้องเนี่ย มามาโชว์ config ดูนะครับมาโทษทีครับ มาโชว์ ไอ พี route ดูที่เราเตอร์ อาร์ หนึ่ง กันนะครับ ผมลองโชว์ ไอ พี route นะครับ เราจะไม่เห็นว่าไม่มี config อะไรเลย เราต้องระบุนะครับ โชว์ ไอ พี นะครับ VRF แล้วก็ route นะครับ โชว์ ไอ พี route VRF นะครับ มาตามด้วย jodoi หนึ่ง เห็นไหมครับ อันนี้เป็นของเราเตอร์ jodoi หนึ่งนั่นเอง ปรากฏว่าจะเห็นเบอร์ตัว D ขึ้นมา สองจุดสอง เห็นไหมนะครับ สองจุดสองสอง กับตัวเท่าไหร่ครับ สิบจุดสิบจุด อะไรทีครับ ยี่สิบ ยี่สิบ ซึ่งเป็นเบอร์ของ อ่า สองจุดสอง เมื่อกี้เป็นของใครครับ สองจุดสอง จะเป็นของตัว jodoi สอง เห็นไหมครับ แล้วก็ ยี่สิบ ยี่สิบ ก็เป็นของ jodoi สอง เห็นไหมครับ เห็นไหม อันนี้เป็นของ เราเตอร์ jodoi สองอ่ะมาดูของผมโชว์ ไอ พี แล้ว VRF jodoi สองมั่ง ต้องโชว์ ไอ พี ของ ตัว อ่า jodoi หนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าผม ping ไป นะครับ อ่าสองจุดเท่าดีครับ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งต้อง ping นี้นะ เอาตัวที ping VRF jodoi หนึ่งปุ๊บ ping ได้ เอาเป็นเบอร์ VRF jodoi สอง นะครับ สองจุดสองจุดสองจุดสอง ping ได้โอเคไหมครับ แสดงว่าสองฝั่งนี้ติดต่อกันได้ถ้าตามภาพนี้นะครับ ตัวนี้ติดต่อตรงนี้ได้เห็นไหมครับก็แสดงว่าสำเร็จนะครับคือตอนนี้คือแยกกันชัดเจนนะ เห็นไหมครับเอาแค่เป็นไอเดียนะครับหวังว่าน่าเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับแต่ถ้าผมเทรดผม trace ไปก็ได้เราสามารถ trace จะ ping จะ trace ก็ได้นะ trace เราก็ได้นะครับ นะครับอันนี้ตัวมันเองนะเราเป็น ต้องเป็น จาก jodoi หนึ่งปุ๊บโอเคเห็นไหมนะครับวิ่งอ้อมนะครับ สิบจุดสิบจุดสอง นี่ของ เราเตอร์ตัวนี้นะครับเราเตอร์ อาร์ สอง นะนะครับเพราะว่าตัวตัวเองนะเป็นเบอร์หนึ่ง สิบจุดสิบจุดหนึ่ง โอเคครับตามนี้นะครับตามนี้ ถ้าเป็นของ jodoi หนึ่ง สิบจุดหนึ่งโอเคไหมนะครับก็หวังว่าวันนี้คงได้ความรู้พอสมควรนะครับผมก็เสริม command เข้าไปนะครับ นิดนึงนะครับอ่ะอีกนิดนึงนะครับ โอ้โทษทีครับ เมื่อกี้ที่เสริมเข้าไปก็จะมีการ ping การ trace นะครับ อ่าเดี๋ยวโชว์นี้ให้ดูนิดนึงโชว์ ไอ พี VRF นะครับ เห็นไหมอันนี้บอกว่า VRF ที่ชื่อ jodoi หนึ่งเนี่ยจะมี interface loopback ศูนย์กับ loopback อาจจะเรียกฟ้าศูนย์ศูนย์นะครับ อ่าผมเสริม command กันจะมี command นี้โชว์ ไอ พี VRF command หนึ่งนะครับ command ที่เสริมเข้าไปนะเอาไว้ดูนะครับ เผื่อจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ command show ต่างๆนะตัวนี้ตัวหนึ่ง show ไอ พี VRF หนึ่ง command นะครับ ต่อไปก็ show ไอ พี route นะครับ VRF command หนึ่งนะครับ เสริมให้ นะครับแล้วก็การ ping การ trace ก็คล้ายๆเดิมแต่ว่าเราต้องระบุว่าจะ ping จะ trace จากเราเตอร์ตัวไหนแค่นั้นเองนะครับ นี่ trace แล้วเอา ping ก่อน ping นะครับ เอาแค่เป็นไอเดียนะนะครับ อันนี้โชว์ ไอ พี route VRF นะครับแล้วก็อีก command หนึ่ง trace route ได้เอาไปใช้นะครับ ping กับ trace route โอเค อันนี้เป็นตัวอย่าง command ที่น่าจะใช้ได้พอสมควรเอาไว้ดูนะครับ โอเคครับ วันนี้คงได้ประโยชน์พอสมควรนะอาทวนนิดนึงนะครับ ก็ step คือเราต้องต้องสร้างชื่อ VRF ขึ้นมาก่อนว่าชื่ออะไรก่อน ก็เปรียบเหมือนเป็นชื่อเราเตอร์ครับสองตัวแล้วกำหนดว่าพอร์ตไหนอยู่เราเตอร์ตัวไหน อย่างตรงนี้เนี่ย physical เนี่ยจะมี fast ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งใช่ไหมครับก็มี loopback ศูนย์ loopback หนึ่งผมก็กำหนดว่าตัว loopback ศูนย์กับ fast ศูนย์ศูนย์เนี่ยเป็นของ VRF jodoi หนึ่ง fast ศูนย์หนึ่งกับ loopback ศูนย์ไอ้ loopback หนึ่งเนี่ยเป็นของ jodoi สองโอเคไหมครับ โอเค ตามนี้นะครับจะได้เป็นแนวทางนะนะครับ show ไอ พี นะครับ VRF เป็นนะครับ เป็นแนวทางนะครับ โอเคครับ ไว้พบกันในวิดีโอต่อไปนะครับ วันนี้น่าจะได้ประโยชน์พอสมควรเห็นนะครับ แบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ไว้พบกันในวิดีโอต่อไป โอเคครับ สวัสดีครับ นะครับ สวัสดีนะครับ